ขึ้นจบจอเจอแบบนี้จบ Monster Frog
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me. Yeah, I heard you look good in a sundress. I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control.
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะนะตกปลาทุกท่านนะครับ จะเจอกับผมอีกหนึ่งทริปกับน้านิกอาร์มันโดนะครับ วันนี้ผมก็พามาเยือนที่บึงละหารอีก เป็นครั้งที่สามหรือที่สี่เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะครับ นี่ก็มาวันแรกนะครับ แต่ว่าอันนี้ได้รับมอบหมายงานมาจากบอสใหญ่จาก บี พี โอ นะครับ ให้มา test กบตัวนี้นะครับเพิ่งตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Monster Frog นะครับ เป็นยาง พี วี ซี นะครับ ตัวนี้เป็น พี วี ซี นะฮะก็รูปร่างกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งหมดจะมีสี่สี แต่ว่านี้ผมมีแค่สาม นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็ <coughs> ตีตีผมจะตีคอกโดยเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยวันนี้ตีคอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ผมก็ใช้สลิงหน้านะครับ เพื่อกัน เวลาเราพอกัดแล้วส่งสายกลัวมันขย้อนเข้าไปนะครับ ก็ใช้สลิงหน้าเป็น สี่สิบ ปอนด์นะครับ แล้วก็เป็น Fuo คาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Armando เป็น ห้าสิบ นะครับ แล้วก็สาย พี อี Armando พี อี สาม นะฮะ แล้วก็คันใช้เป็น Overset หกฟุตหกนะครับ ตัวคัน Overset เนี่ยมีคนถามผมหลายคนราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ Accessory มันจะประกอบไปด้วยไกด์ฟูจิทั้งหมด สิบ ตัวนะครับ สิบ ตัวไว้มีเพื่ออะไร สิบ ตัวเนี่ยไว้มีเพื่อรับน้ำหนักนะครับ รับน้ำหนักคันให้เท่าๆกัน จะได้รับน้ำหนักคันลงมาถึงยันโคนนะครับ เพราะว่าจะช่วยแบ่งเบาน้ำหนักอ่าอย่างไกด์เนี่ยจะแบ่งรับน้ำหนักรับน้ำหนักมานะครับ เพื่อให้ balance กับคัน แล้วก็คันนี้จะถักเป็น blank รูปตัว เอ็กซ์ เอ็กซ์ เป็นคันที่เน้นเหนียวนะครับ แล้ววันนี้คือผมมาตีคอกเนี่ยผมไม่ได้ส่องระยะไกล ผมจะใช้แค่หกฟุตหกนะครับ จะเน้นให้มันแข็งอีกหน่อยนึงนะฮะเพื่อจะเน้นวัดนะครับ ถ้าวันนี้เราใช้กบยางเนี่ย <coughs> ปัญหาที่เราเจอก็คือเวลาปลากินนะครับ ต้องดูจังหวะดีๆ เพราะว่าถ้าเกิดปลาดูดโอเค แต่ถ้าเกิดปลากัดตูมตามเนี่ย เราต้องหาจังหวะวัดดีๆนะครับ แล้วก็วัดจังๆนะครับ ก็ถ้าใช้สายไม่ใหญ่หรือใช้ฟูโอไม่ใหญ่ก็มีสิทธิ์ระเบิดได้นะครับ เพราะว่า บวกกันระหว่างปลาวิ่งออกกับเราบวกบวกเข้าไป ก็จะมีโอกาสที่สายจะระเบิดนะครับ แล้วก็ ฟูโอระเบิดได้ แต่ว่าฟูโอน่าจะไม่ระเบิด น่าจะระเบิดที่สายนะครับ อันนี้มีโอกาสนะครับ พูดถึงเรามีโอกาสเฉยๆนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาดูผลงานก็จะตีทั้ง Air Gear Bug ทั้ง Monster Frog นะครับ Monster Frog นี่ของ บี พี โอ ห้าเซนนะครับ ยาว ห้าจุดห้า เซนนะฮะแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ สิบสี่ กรัม นะครับ สายสลิงก็นาๆก็ไปหาซื้อเอาตามร้านอุปกรณ์ตกปลาได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับคอกละหารที่เป็นป่าบัว เราจะใช้ Monster Frog นะครับ แล้วก็ Air Gear Bug ผสมกันไปด้วยนะครับ ว่ามันจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ Monster Frog by บี พี โอ ครับ อือหือ ไม่บึ้มกูบึ้มนะ นี่นี่อยู่นี่ตวงนี่
เอาอยู่นู่นอีกตัว
ใช่
มันมันตามมันตามเหยื่อมา
ว่าตายไอเกียร์บัคไอตัวเนี้ย เฮ้ยนี่ไงในกอบัวนี่ไง
เป็นคนฉลาด
นี่ไงโอ้ยแม่มันจะกัดอยู่นะ
อุ้ยการดนี่นะนะ อุ้ยการดนี่นะนะ ระวังระวังพอพอพอ
Monster Frog Monster Frog โอ้ยตายปากด้วย Monster Frog ครับจอจอครับ เจอแบบนี้จบบอกเลย
ลุ้นนะ ได้ไหมได้ไหม
ได้ครับได้ครับ จอจอเจอแบบนี้จบ Monster Frog
เดี๋ยวรอรอออกรอให้หนูเล็กตีอีกทีนึง รอออกก่อนรอออกก่อน
แม่ขึ้นจ่อผมเลยครับผมเคาะเคาะออกมาตอนแรกผมเห็นแล้วมันมันจะกัดนะครับ แล้วก็มาออกมากัดข้างนอกจริงๆอย่างที่คิดนะครับ บอกแล้วของนี้เสร็จผมแน่นอน เพราะผมได้เหยื่อที่มันเสมือนจริงเวลาเดินนะครับ โอ้ย ติดสวิงนะรอแป๊บนึงนะ
แม่มันจีบแล้วแม่มันจีบแล้วครับ เมื่อกี้จีบตัวแล้ว
เดี๋ยว ติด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  อือหือ ลูกหมุนไปติดสวิงนะรอแป๊บ อ่ะดูจานก่อน นี่ครับ Monster Frog หมดสิทธิ์ครับ ตัวนี้ โหก็เกือบหลุดเหมือนกันนะ เบ็ด สี่ โอ นะครับตัวนี้ จากค่าย บี พี โอ นะครับ ว้าย สามสามครึ่งได้ตัวนี้ นี่มองว่ามันใหญ่กว่านี้นะที่แรกเนาะ
ไอตัวแม่มันใหญ่ครับตัวนี้จะไล่ของเล็กไงเล็กไปแล้ว
Monster Frog ร้อยยี่สิบบาทคุ้มมากนะครับตัวนี้ นี่ Monster Frog จากค่าย บี พี โอ นะครับตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับตัวนี้แต่ว่าแนะนำนะครับการเทคนิคในการในการตีครับผมจะเน้นเป็นเคาะเพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นป่า นะครับก็ควรที่จะต้องใช้สายสลิง นะครับสักสี่สิบปอนด์นะครับเพราะตัวแรกที่กัดเนี่ย ลงไปในกระเดือกเลยครับ ตัวสีขาวแดงนะฮะก็ฟูโอก็ใช้ธรรมดาครับห้าสิบผมต่อผมต่อจากฟูโอเข้ามานะครับ ต่อจากฟูโอนะครับแล้วก็เป็นสาย พี อี นะครับฟูโอนี่ก็ห้าสิบปอนด์นะครับ ไม่ต้องเน้นอะไรมากครับเพราะว่ากบยางไม่ action เราต้องสร้างให้มันเองนะครับคันที่ใช้ก็เป็น Airgel Set หกฟุตหกนะครับสายเป็น พี อี สาม Armando นะครับ ลองกันไปพิธีคอปป้านะครับโอ้คุ้มจริงๆนะครับ Monster Frog ครับตัวใหม่ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่ครับจากค่าย บี พี โอ นะครับตัวหนึ่งร้อยยี่สิบบาทคุ้มมากครับตัวนี้ Monster Frog สุดยอด โอเคครับเดี๋ยวเขาปล่อยนะครับตัวนี้ เบ็ดเนี่ย สี่ โอ นะครับสบายๆนะฮะ สบายมาก โอ้โห แรงดีไม่มีตก สามโลครึ่งได้ เช้ากับตัวแล้วนะครับเป็นสีแดงขาวกับแดงนะ นี่ก็อีกหนึ่งแต้ม โอ้มันกัดเว้ยกัดสายบัวเว้ย โอเคแข็งแรงดีอยู่ตัวนี้ มันกัดสวิงอ่ะ เฮ้ยปล่อย มันกัดสวิงอ่ะไม่ยอมไปอ่ะ ไปสิ
โอ้กระโดดกันตาย
ตัว
คิดว่าไปแล้วคิดว่าปากมันเล็กอ่ะ
ตัวนี้มัน ตัวนี้มันกระโดดกัดสายด้วยนะครับบอกเลยมันกัดสวิงนี่ นี่
โหดจัด
กัดสวิงอ่ะนี่เดี๋ยวปล่อยไปก่อน เนี่ย เนี่ย นั่นนั่นเออไป กัดสวิงกูขาดไปแล้วมั้ง โอเคครับฝากไปด้วยครับ ตัวใหม่จากค่าย บี พี โอ ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทคุ้มมาก Monster Frog โอ้ยเฮ้ย
ใจจะขาดเลย
ผมนี่จะขาด control เลยไม่ได้เลย โอ้ยตัวเล็ก
พวกเราไปจัดการที่ได้ยินนะ
เฮ้ยเหี้ยกัดหลุดโอ้ยนั่น่
เฮ้ยนี
แม่งเอ้ยกำลังจะขาดไปคุยกับเมียเลยแม่งกัดหลุด กัดโอ้โหเกินแล้วสิบแล้วมั้งอะ
กัดแทบทุกไม้อ่ะ
ดันครับดัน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  อ่าเอ้ย
มีสองตัว
สองตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูพาไปท็อปเจริญ
เดี๋ยวขึ้นมามึงตัดแว่นนะ
ตัดแว่นแม่งเลย หลายทีแล้วเนี่ย
กัดหลุดไปทีแล้วนะยังกัดยังยังกัดยังดุอยู่เลยอะ หลุดไปแล้วทีนึงแต่ก็ยังกัดสองตัวอยู่
ตัวใหญ่เลยอะไรเนี่ย ไป
ดันพี่ดันดัน เราเสียเปรียบพี่เราเสียเปรียบ
เราตีนู่นไง เราตีนู่นไง
อู้อู้
อ๋ออ๋อ โอเค
เอาละครับ
ไม่ไม่มันเหลือมันเหลือตัวนึง
เหลือตัว Monster Frog ตัวเล็ก Monster Frog ครับ อีคอกนี้เมื่อกี้มันกัดแล้วทีนึง มันหลุดครับ แล้วมันก็ยังกัดซ้ำอยู่ Monster Frog เรียบร้อยครับเคาะเคาะ Monster Frog ไม่ทะลุด้วย ไม่ทะลุด้วย
สุดแล้ว ไม่เคยภาพยนตร์ไทยเลยคันนี้
โอ้โห ยังอยู่ยังอยู่อีกตัวนึงเลยตัวยังกัดอยู่เลยนะ
มันตัวใหญ่ตัวนั้นน่ะ
เอ้ยนี่ครับ มันยังกัดอีกตัวนะ นี่ Monster Frog ครับ น้าๆหลายคนก็จะเกิดคำถามว่าการตีแบบเนี้ยคือจะต้องส่งสายนานไหม คืออันนี้มันอยู่ที่ ที่อะไรอะ ที่ไหวพริบของเราอะครับ ที่ไหวพริบของเราคือถ้ามั่นใจว่ามันกินติดก็วัดได้เลยครับแต่บางทีอาจจะส่งแต่ถ้าส่งโอกาสที่มันวิ่งแล้วปะทะกันนะครับก็ก็จะเกิดอันตรายคือสายระเบิดกับคันระเบิดนะครับเพราะว่ากบยางเนี่ยจะต้องตีอย่างระมัดระวังนะครับ นี่ครับทะลุเบ้าตาเลยนะตัวนี้หมดสิทธิ์หลุด เข้าเบ้าเลยนะตัวนี้ Monster Frog นี่ครับ Overset นะครับ นี่ครับหกฟุตหกนะครับเป็นเป็นสายหน้าเป็นสลิงนะครับผมใส่สลิงอยู่นะครับเพื่อจะ อ่าสลิงนี่สี่สิบปอนด์แต่สายฟูโอนี่ห้าสิบปอนด์อาร์มันโดแล้วก็สาย พี สาม นี่ครับตัวนี้ออกแบบมาเพื่อเน้นเหนียวโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ระยะ หรืออะไรสักอย่างคือ คือไม่ได้เน้นที่ตีระยะนะครับเพราะมาตีคอกก็คือเน้นที่ power lift ให้คันแข็งๆหน่อยเราตีกบยางด้วยเรื่องของเรื่องเวลาวัดจะได้ทะลุอย่างนี้นะครับนี่ทะลุเลยนะ เบ็ด สี่ โอ ไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้จากค่าย บี พี โอ นะครับ เนื้อยางดีเหนียวนะครับไม่ฉีกขาดนะครับตัวนี้โดนมาแล้วสองตัวนะครับก็ยังไม่เป็นไร นี่ครับ
วิ
โอ้อย่าคุยอย่าคุยดิใจไม่ดี <laughs> Monster Frog ครับฝากไว้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ
หลอนไปแล้วอ่ะ
นี่ฮะ Monster Frog โอเคครับสุดยอด
มันกัดไอ้สวิงเฉยๆ
ไม่ตาย
โอ้ย
แข็งแรง นะครับก็ เมื่อกี้ก็ ใช้เจ้าตัวนี้นะครับเป็น อ่า ผมชื่อตัวใหม่แต่ก็จำได้ Monster Frog นะครับจาก บี พี โอ นะครับน้ำหนักสิบสี่กรัมนะครับลอยน้ำตัวนี้นะครับ ก็หลายแผลตัวนี้สองตัวละ หลายแผลนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทคุ้มๆนะครับนี่เดี๋ยวจะปล่อยแล้วนะครับตัวนี้ ลูกอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ตัวแม่กัดนะครับเมื่อกี้ตัวแม่กัดอีกนะฮะตัวแม่กัดของหนูเล็กนะครับกัดไอเกียบัคหลุดนะครับเมื่อกี้นี้ได้ตัวพ่อแล้วก็ตัวแม่กัดอีกทีนึง วันนี้กัดมันดีจริงวันนี้ลมไม่ลมดีด้วยครับวันนี้โอเคเดี๋ยวผมจะปล่อยปลานะครับ โอเค โอเค ไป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  โอเค
<laughs> ต้องได้
งามมากครับตัวนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ
ฮะ
Monster Fox เบ็ด สี่โอ
<laughs>
นะครับ น้ำหนักสิบสี่กรัม
ต้องได้ต้องได้ต้องได้
ห้าจุดห้า เซนนะครับ สุดยอด
ขวาขวาขวายาว
ไหนบึ้ม บึ้ม นี่คอกนี้เลยเมื่อวานเนี้ย นี่คอกนี้เลยเชื่อดิ
ๆเขาเลยใช่ไหม
คอกนี้เลยเมื่อวานเนี้ยถ้าอย่างเงี้ยเขาวิ่งอย่างเงี้ยใช่เลยเนี่ยนั่นไหนวะน่ะ
เดี๋ยวมาพุ่งเปล่า
ฮะ
<laughs> ไอ้กัดทุกไม้เลยอะ
ใช่คอกนี้เลยเมื่อวานเนี้ย เอ้ย เป็นการเป็นงานไม่เจอ ว้าว ที่แทบปาก
รู้เลยถ้าถ้าข้อแบบนี้กลางวันมันมันไม่ค่อยเข้ามันจะล็อก
ยิงกัดสองตัวแบบนี้เลยตัวนี้ตัวไล่ตัวใหญ่ตัวกัดตัวนี้
ขึ้นขึ้นขึ้นหัวเรือหัวเรือ
นั่นไง
ใหญ่ ผมนั่งได้ปะพี่พี่พี่มองไม่ค่อยได้
โอ้โห ปรับประตู
สวยจัด
จากหน้า มาเนี่ย
ใช่ไหมใช่แน่นอน กระเด็นเลย
อื้อโดนเลย อื้อ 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 สองตัว ดูครีมครีมอยู่นั้น
เอา
มีตัวนึงนี่นะ โอ้โหกระโดด
นี่ว่าเป็นไอ้นี่มั้ง
นี่ครับ ตัวบักอีกแล้วไม่พลาด หมายหลบลม หมายหลบลมของไตแก่นโอ้โหไซส์สวย ไซส์สวยครับหมายหลบลมของไตแก่นน่าจะมีอีกตัวนะตัวนี้น่าจะเป็น ด้วน ตัวแม่พี่ตัวเนี้ย
ไหน
ตัวแม่
แม่แม่ครับอย่างเงี้ย ตัวใหญ่นะแต่เลยเนาะ
ใหญ่ โอ้โหกัด
มันขึ้นอย่างนี้เนาะ
กัดกี่เที่ยว
เดี๋ยวอย่านับอย่านับ
สามสาม
โอ้โห เกิน
เหรอสองสามเที่ยวแล้วนะ ตึ้มแล้วโดนเลย
กัดทุกไม้เหรอ
วัดจังจังจังให้ทะลุเลยนะครับ ถ้าไม่ทะลุนี่แบบ อุ้ยเกือบหลุดเหมือนกันนะ ปากฉีก
ติดริมฝีปากไง
ถ้าวัดอีกสักสองสามทีเรียบร้อยเลยนะ หลุด
ออกแล้ว
ฮะ
มันออก
นี่
แม่มันออก
แต่ก็มีตัวเดียว ไม่เห็นกัดสองตัวนะ อีกตัวแรกอะตัวเล็ก
ออกแน่เลย
ไอเกียร์บัคครับ สีดำอีกแล้วโคตรหมานะครับตัวนี้ก็สัก ตีประมาณ สามโลครึ่งได้ตัวเนี้ย สามโลสามโลครึ่งอุ้ยเหรอ มันต้องช้ำทุกตัว นี่ตัวแม่ ฮัชชาฮัชชา นี่ครับคอกแรกนะครับโอ้ลมแรงมากวันนี้ นะ
เดี๋ยวลองตีดูก่อนมันเหลือ
วัดจังๆเลยครับนี่ แอร์เกียร์ Overset หกฟุตหกนะครับสิบ ยี่สิบ รอกเป็น พิเทคคอบบ้าสาย Armando พี สาม นะครับ fluorocarbon ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Armando นะครับตัวนี้ เหยื่อก็เป็น แอร์เกียร์บัคลงน้ำแล้วมีปีกเดี๋ยวเรามาปล่อยปลากันครับ
เดี๋ยวลองเอาจุ่มน้ำมันจะมา นี่นี่
นะ
เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันกำลังมา
อ่ะเดี๋ยวมา โอเคครับ รอรูปนะครับ อ้าวเฮ้ยกลับตัวสิ กลับตัวโอเค มาแล้วครับ อ่าละ แข็งแรงดีนะครับตัวนี้ ตกไกลปล่อยไปนะครับ คอกที่เนี่ยครับเดี๋ยวนี้จะต้องแบบอ๋ออย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้จะต้องแบบทำงานแล้วปิดให้ไวที่สุดนะครับถ้าไม่ไวปัญหามันก็จะเกิดว่าลมเข้าป่าหายนะครับคอกนี้ก็กัดอยู่ประมาณ ที่เห็นเห็นกัดอยู่ประมาณสี่ทีห้าทีนะครับแล้วถึงจะโดนนะครับซ้ำไม้สองโดน
ไง
นะครับบ้งโดนเลยขึ้นมานะครับ
คนละคอกคนละคอก
ต้องใช้คันที่ control ปลาได้ง่ายมากๆเลยนะครับเพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นป่าเราต้องล้างเข้าสาหร่ายเข้าบัวอะไรเงี้ยครับ โอเคครับ ก็ปล่อยออกจากมือนะครับ โอ้อย่ากัดนิ้วคุณนะ โอเคครับรอดแน่นอน โอเคครับแอร์เกียร์บัคลงน้ำแล้ว มีปีก
ปากกระชากมา ผมมันจะกัดน้ำมันเรือเนี่ย
อุ้ย เฮ้ยมันไล่กัดกบยางเธอน่ะ
อุ้ยทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
โดนแล้ว
อุ้ย พอพอแล้วพอพอ
ตึงตึงตึง
เล็ก
ตึงตึง
พอพอพออย่างนั้นเออไว้เอาโดดน้ำสิ
งัดไว้งัดตึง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 ไว้งัดไว้งัดไว้งัดงัดหมุนงัดหมุน
รีบปล่อยไม้เลยปล่อยไม้แล้วไปช็อตเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละเอาละเอาละเอาจะได้ไหม
ฮะ ไอ้นี่ไปใกล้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 
เล็กช้ารอรอกล้องแป๊บนึงรอกล้องแป๊บนึงรอกล้องแป๊บนึง
เดี๋ยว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 พี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าอย่าเพิ่งเย่สิจะไม่ได้ปลาขึ้นเรือเลย เรือหมุนเรือมามาที่หมุนเรือมาที่หมุนเรือ
อุ้ยเดี๋ยวนิดเดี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 ยว
มันมันเกี่ยวมันเกี่ยวมันเกี่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันละเกี่ยวเกี่ยวนิดเดียวเอง
เหรอ
โอ้ยรถกู บอกว่านิดเดียว ไม่เป็นไรได้แล้ว
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it.